นะคะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป.1/7 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครู kwandao ก็จะมาเฉลยงานเก่านะคะแล้วก็จะมาขึ้นงานใหม่ให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนมาดูนะคะงานเก่าของนักเรียนในหน้า 61 ว่านักเรียนทำถูกไหมนะมาดูนะคะการบ้านของนักเรียนนะคะโจทย์ข้อนี้บอกให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะเฉลยเรื่องการเรียงลำดับจำนวนก่อนนะ เรียงจากมากไปน้อยนะคะคุณครูเคยสอนให้นักเรียนเนี่ย ดูตัวเลขในหลักสิบก่อนนะคะถ้าหลักสิบสามารถเปรียบเทียบได้เลยนักเรียนก็เปรียบเทียบกันเลยในหลักสิบนะคะมาดูค่ะหลักสิบของแต่ละจำนวนจำนวนแรกคือเลข6จำนวนที่2คือเลข5จำนวนที่3คือเลข9และจำนวนที่4คือเลข8นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนจะเห็นว่าทุกจำนวนแตกต่างกันหมดเลยในหลักสิบ ดังนั้นนักเรียนสามารถนำหลักสิบมาเปรียบเทียบได้เลยค่ะนะคะเรียงจากมากไปน้อยนะคะมาดูกันค่ะ6 5 9 8จำนวนที่มากที่สุดคือ9ในหลักสิบ นะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คือ92นะคะนักเรียนเขียน92เลยค่ะ ต่อไปนะคะ92ถูกใช้ไปแล้วนะคะเราก็มาดูนะคะจำนวนถัดไปคืออะไรมี6 5 8ในหลัก10ค่ะมากสุดคือ8นะคะเพราะฉะนั้น8คือจำนวนของ83นะคะนักเรียนก็เขียน83หมดไป2จำนวนนะคะเหลือ65กับ58ค่ะเรายังคงดูที่หลัก10เหมือนเดิมนะคะหลัก10ตัวจำนวนแรกเป็นเลข6จำนวนที่2เป็นเลข5เพราะฉะนั้น6เป็นยังไงกว่า5คะ6ในหลัก10เป็นยังไงกว่า5ในหลัก10คะมากกว่าเพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปต้องเป็น65และจำนวนสุดท้ายก็เป็น58ค่ะ นะคะเราก็จะได้การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้เป็น92 83 65และ58นะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายในหน้านี้นะคะหน้า61เหมือนเดิมเลยนักเรียนต้องดูตัวเลขในหลักสิบก่อนนะคะอันดับแรกเรามี4 4 2และ5ค่ะ หลักสิบมี4 4 2และ5เขาให้เรียงจากน้อยไปมากค่ะตอนนี้เราเจอจำนวนที่น้อยที่สุดและมี4มี4มี2มี5น้อยสุดคือเลขอะไรคะ น้อยสุดคือเลข2นะคะซึ่ง2คือจำนวนของ27นะคะ2ในหลัก10นะคะคือจำนวนของ27เราใช้ไปแล้วค่ะ ต่อไป มี4มี4มี5ค่ะ แน่นอนว่า4ต้องน้อยกว่า5เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดู2จำนวนนี้ค่ะ นะคะมี4 2ตัว2จำนวนเปรียบเทียบเรายังไม่รู้ว่า2จำนวนนี้จำนวนไหนมีค่าน้อยกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะ4อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากัน เราต้องไปดูตัวเลขในหลักไหนคะ เราต้องไปดูตัวเลขในหลักหน่วยค่ะถูกต้องค่ะนะคะหลักหน่วยจำนวนแรกเป็นเลข5จำนวนที่2เป็นเลข7ค่ะเขาให้เรียงจากน้อยไปมากดังนั้น5กับ7จำนวนไหนน้อยคะ ถูกต้องแล้วค่ะจำนวน5นะคะ5น้อยกว่า7เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าคือ45ค่ะ และจำนวนถัดไปคือ47ค่ะใส่เลยค่ะ นะคะและจำนวนสุดท้ายที่มี5อยู่ในหลัก10มีค่ามากที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็น53ค่ะ อันนี้ก็คือเฉลยงานในหน้า61นะคะ ต่อไปนักเรียนไปดู งานเฉลยในหน้า62ค่ะ ในหน้า62นะคะเราเรียงจำนวน แท่งของไอศครีมนะคะไอศครีม นะคะ อันดับแรกเลยเขาบอกให้เราเรียงจากมากไปน้อยค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูตัวเลขในหลักหน่วยนะ โทษค่ะนักเรียนไปดูจำนวนตัวเลขในหลัก10ค่ะหลัก10ตัวนี้เป็นเลข5เลข2เลข2เลข1เลข5ค่ะ ปรากฏว่านะคะจำนวนที่มากที่สุดคือเลขอะไรคะ เลข5ถูกต้องไหมคะเลข5ค่ะ เลข5บังเอิญในหลัก10เลข5มี2จำนวน แสดงว่าเลข5เนี่ยมากที่สุดแหละแต่ไม่รู้55หรือ51จะมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูตัวเลขในหลักหน่วยเปรียบเทียบค่ะ หลักหน่วยนะคะตัวแรกเป็นเลข5ค่ะ ตัวหลังเป็นเลข1ค่ะเพราะฉะนั้นมากที่สุดหรือมากกว่ากันก็คือ เลข5ในหลักหน่วยมากกว่าเลข1ในหลักหน่วยนะคะดังนั้นมากที่สุดก็คือ55ค่ะ นักเรียนก็ใส่55ลงไป และจำนวนที่2ก็คือ51ค่ะ ที่เป็นจำนวนที่2ได้เลยเพราะว่า5ในหลัก10เนี่ยนะคะมันมากที่สุดแต่1ในหลักหน่วยมันน้อยกว่า5ในหลักหน่วยนี้นะคะมันก็เลยเป็นจำนวนที่2นะคะต่อไปค่ะเราเหลือแค่3จำนวนแล้วค่ะ นะคะเรียงจากมากไปน้อยเหลือ2 2และ1ค่ะในหลัก10 2 2และ1ในหลัก10นักเรียนสังเกตนะคะแน่นอนมากคือ2ถูกไหมคะแต่บังเอิญ2มันมีอยู่2จำนวนน่ะเราต้องเอา2จำนวนนี้มาเปรียบเทียบกันก่อน และเรารู้อยู่แล้วว่า12ต้องเป็นจำนวนสุดท้ายเพราะ12เนี่ยมีค่าน้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นนักเรียนดูค่ะ2ในหลัก10มี2จำนวนเราเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะมันมีค่าเท่ากันเราต้องไปเปรียบเทียบที่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยของจำนวนแรกเป็นเลข9จำนวนที่2เป็นเลข1ดังนั้น9เป็นยังไงกว่า1คะ มากกว่าดังนั้น29ก็ต้องมากกว่า21นะคะ29มากกว่า21ค่ะ นะคะและจำนวนสุดท้ายที่เหลือคือ12ค่ะ นะคะพอเราเรียงจากมากไปน้อยได้แล้วเวลานักเรียนจะเรียงจากน้อยไปมากจากจำนวนเดิมนักเรียนไม่ต้องไปเปรียบเทียบใหม่นะคะนักเรียนสามารถไล่จากข้างหลังไปข้างหน้าได้เลยนะคะโดยน้อยสุดคือ12ดังนั้นเราก็เอา12ขึ้นนะคะ รองลงมาก็คือ21ค่ะเอา21ขึ้นได้เลยและ29นะคะและ51และ55ค่ะอันนี้ก็จะได้การเรียงลำดับจำนวนนะคะในข้อสุดท้ายจากน้อยไปมากได้แบบนี้นะคะโดยการเรียงจากข้อนี้ค่ะ จากข้อนี้เรียงจากมากไปน้อยนะคะถ้านักเรียนอยากเรียงจากน้อยไปมากในจำนวนเหมือนเดิมก็เรียง นะคะจากหลังมาหน้านะคะนักเรียนก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือการเฉลยงานเก่าของนักเรียนต่อไปเรามาดูงานใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่อง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10นะคะคำว่าเพิ่มขึ้นทีละ10เนาะอย่างเช่นครูขวัญดาวยกตัวอย่าง นะคะอย่างเช่นเรามีอยู่10เพิ่มขึ้นทีละ10จำนวนถัดไปก็จะเป็น20 30 40 50แบบนี้ถูกต้องไหมคะ นักเรียนสังเกตถ้าลงท้ายด้วย10 10 10เลขหลักหน่วยจะเป็นเลข0เลขหลัก10จะเพิ่มขึ้นทีละ1ค่ะเห็นไหมคะหลัก10เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5นะคะแต่หลักหน่วยยังคงเป็นเลข0เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวิธีการก็ดูที่หลัก10ค่ะแล้วก็เพิ่มตัวเลขในหลัก10ไปทีละ1ในหลัก0ก็ยังคงเป็นเลข0เหมือนเดิมอันนี้คือเรียกว่าการนับเพิ่มทีละ10นะคะ ตอนนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดของเรา ในหน้า65กันนะคะในหน้า65นะคะเขามีจำนวนมาให้บ้างแล้วให้นักเรียนหาจำนวนที่หายไป โดยการนะคะนักเรียนดูจากจำนวนนี้ 8 มาหา 48 มาหา 58 มาหา 68 สังเกตไหมว่าจำนวนมันเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นโดยการเพิ่มขึ้นนะคะ ทีละเท่าไหร่นักเรียนมาดูค่ะ สังเกตไหมว่าหลักหน่วยมีตัวเลขเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือเลข 8 แสดงว่าหลักหน่วยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่ไปเพิ่มขึ้นในหลักอะไรคะให้เดา ในหลัก 10 นะคะ นักเรียนสังเกตจาก 4 มา 5 ค่ะ จาก 5 มา 6 ค่ะ แสดงว่าเพิ่มขึ้นทีละ 1 10นะ เพราะฉะนั้นตัวเลขในหลัก 10 จะเพิ่มขึ้น แต่ในหลักหน่วยจะคงเดิม เพราะฉะนั้นจาก 2 ในหลัก 10 จำนวนถัดไปต้องเป็นเลขอะไรในหลัก 10 คะ เก่งมากเลยค่ะ เลข 3 ในหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยจะเป็นเลขเดิมคือเลข 8 ค่ะ เราก็จะได้ 28 38 48 58 และ 68 อันนี้ก็คือการนับเพิ่มทีละ 10 นะคะ นะคะ ในนี้ก็คือเพิ่มทีละ 10 ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อถัดไปนะคะ เป็นการเพิ่มเหมือนเดิมเลยนะ นักเรียนสังเกตสินะคะ ตรงนี้เป็น 26 36 46 อันนี้อะไรนะ แล้วก็ 66 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำข้อนี้ด้วยตัวเอง เพราะเป็นการเพิ่มเหมือนกับข้อนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ตอนนี้คุณครูจะอธิบายนะคะ ในข้อถัดไปนี่เลย ข้อหมีนะคะ ข้อหมีเนี่ยครูดูจากตัวเลขแล้ว นะ จาก 69 มา 49 จาก 49 มา 39 จาก 39 มา 29 อุ้ย อันนี้ไม่เห็นเหมือนอันบนเลย อันบนเพิ่มขึ้น แต่อันนี้มันเป็นยังไงนะ เก่งมากเลย ใครตอบได้ อันนี้มันลดลงค่ะลูกขา เราดูได้ยังไงว่ามันลดลง อันดับแรกเราดูในหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยไม่เปลี่ยนเลย เป็นเลข 9 เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ทุกจำนวนเลย แต่หลักที่เปลี่ยนคือหลัก 10 ค่ะลูก ตอนแรกเป็น 6 เว้นไว้เป็นอะไรไม่รู้ แล้วมา 4 แล้วมา 3 แล้วมา 2 แสดงว่าหลัก 10 จะลดลงทีละ 1 10 นะคะ ลดลงทีละ 10 นะคะ พูดง่ายๆ คือลดลงทีละ 1 นั่นเอง ถ้าเราพูดถึงตัวเลขในหลัก 10 ลดลงทีละ 1 นะคะ แต่ว่า 1 ในที่นี้คือ 1 10 เพราะว่า 1 ที่ลดลงคืออยู่ในหลัก 10 นะคะ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยไม่น่าจะเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นหลักหน่วยต้องเป็นเลข 9 ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปหลัก10ค่ะ จาก6มาอะไรนะมาแล้วมา4 4แล้ว3เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนเดาได้ไหมคะ จาก6ลดลงมา1 10ก็จะเหลือ5ค่ะ เหลือ50กลายเป็น59นักเรียนสังเกตค่ะ69 59 49 39 29ถ้ามีต่อไปก็ต้องเป็น19ใช่ไหมถ้ามีต่อไปก็ต้องเป็น9แบบนี้ค่ะลดลงทีละ1 10นะคะ อ่ะแต่นี้เราได้ทั้งแบบเพิ่มขึ้นและแบบลดลงนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตนเองก่อนนะคะที่เหลือ นะคะในหน้า65นะคะหน้าเดียวเลย นะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปคุณครูมาเฉลยให้โอเคไหมคะ อ่ะลองพยายามทำดูนะคะผิดไม่เป็นไร นะคะภาระงานของนักเรียนวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้า65หน้าเดียวเลยค่ะ